สวัสดียามเช้าครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว trd วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆชุดสีแดงนะครับกำลัง กินมื้อเช้าครับ ชุดนี้มีสิบตัวนะครับ กำลังกำลัง เข้าสู่เมนูอาหาร วันนี้ก็ เป็นวันที่ หกครับของการเข้าสู่เมนูอาหาร นะครับรูปร่างอาจจะยังไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวก็ทันกันครับ อาหาร ก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่ามี ส่วนผสมอะไรบ้างในอาหารนะครับ ที่คอกแดนดอกบัวนั้นก็คือใช้ ถ้าลูกสุนัขก็จะใช้ Smart Heart Power Pack Puppy นะครับ กับ ไข่ไก่ นะครับไข่ไก่และก็นม นะครับ ตอนนี้ยังเป็นอาหาร เหลวๆอยู่นะครับไม่มีในตำรานะครับเพราะว่า มี มีต่างชาตินะครับมาคอมเมนต์ นะครับว่า คุณใช้คุณใช้อาหารอะไร ทำไมไม่ไม่มีบริษัทหรือไม่มี ตัวแทนที่จำหน่ายอาหารประเภทนี้นะครับ ก็ผมเชื่อได้เลยว่า โดยทั่วไป นะครับในแต่ละคอกนั้นก็จะมีสูตรอาหารเป็นของตัวเอง นะครับ ก็คือเราจะไม่เน้น เป็นอาหาร ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอย่างเดียว นะครับก็จะมีส่วนผสมต่างๆที่ เรามามิกซ์นะครับเอามาผสม เข้าไปในอาหารเพื่อที่จะ ให้ ลูกสุนัขเราได้เติบโตสมกับวัยนะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคอกนะครับ ทีนี้สูตรอาหารของแต่ละคอกก็อาจจะแตกต่างกันออกไป นะครับ เขากินเสร็จเขาก็จะไปเดินเล่น นะครับไปขับถ่าย นะครับไปขับถ่ายตัวที่ยังไม่อิ่มก็โซยต่อ นะครับ ก็ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผมพูดไว้ประจำคือตัวถ้าเราดูตัวไหนอย่างเช่นสองตัวนี้นะครับ อาจจะโตไม่ทันเพื่อน นะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับทำอย่างไรครับก็ถ่ายพยาธิซ้ำนะครับ นะครับอันนี้วันนี้จะถ่ายพยาธิซ้ำนะครับในครั้งที่สองก็จะถ่ายทุกตัวเลยครับ ถ่ายพยาธิทุกตัว นะครับ พอถึงระยะหนึ่งนะครับรูปร่างเขาก็จะ ไล่เลี่ยกัน นะครับทันกันเลย นะครับ ยังอยู่สองตัวนะครับ ตัวอื่นเขาไปทำ ภารกิจส่วนตัวกันหมดแล้ว <laughs> สองตัวนี้ยังกินไม่อิ่ม ประมาณนี้ครับเขาก็จะมาขับถ่ายนะครับตรงที่เป็นพื้นดิน แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาทำความสะอาดนะครับเก็บ ของเสียนะครับเก็บขี้เก็บเยี่ยวเขานะครับเก็บ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อย นะครับเพราะว่า เราหย่านมแล้วนะครับก็จะต้องแยกมาดูแล นะครับ แยกมาดูแล ยังพอมียังมีให้จับจองนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ จะสอบถาม นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ ก็ธรรมดาคือถ้า เรารับเงื่อนไข นะครับ ต่างๆได้ เราชอบก็ การซื้อขายก็เกิดขึ้น นะครับถ้า เราไม่พร้อมหรือเราไม่ สามารถรับเงื่อนไขต่างๆได้นะครับก็เป็นธรรมดาครับถามมาเลยครับยินดีตอบทุกคำถามหรือ ท่านใดที่ต้องการให้คำแนะนำ นะครับต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยง สุนัขไทยหลังอาน นะครับการเลี้ยงการดูแลการเลือกเลือกยังไงนะครับลักษณะเป็นแบบไหนอย่างนี้ได้ไหมนะครับยินดีตอบทุกคำถามครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ รู้จักกันนะครับถือว่าเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้น นะครับ ระหว่างผู้ชื่นชอบ สุนัขไทยหลังอานนะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เวลาเวลาเขาออกมาด้านนอกนะครับเราพยายามเขาเอาเข้ามาที่จุดจุดเดิม นะครับเขาจะได้รู้ว่าพื้นที่นี้คือ พื้นที่ที่เขาต้องขับถ่ายพื้นที่ที่ เขาต้องทำภารกิจทำกิจธุระส่วนตัวของเขา นะครับ กินอาหารผมก็จะมากินอาหารที่นี่ประจำ นะครับตอนเช้าเย็น นะครับก็จะยกออกมานะครับเขาจะมาขับถ่ายในบริเวณประมาณนี้นะครับในตอนแรกๆทีนี้พอเขาโตขึ้นสักระยะหนึ่งนะครับ บริเวณที่ เขาจะเล่นบริเวณที่เขาจะขับถ่าย นะครับก็จะกว้างขึ้น นะครับ ก็จะกว้างขึ้น นะครับก็ต้องอดูแลกันนะครับ ชุดนี้นะครับตอนนี้ข้อมูลล่าสุดอัปเดตก็คือ ตัวผู้ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ยังว่างอยู่สี่ นะครับตัวเมียยังว่างอยู่ สี่เหมือนกัน ไม่ใช่ครับขอไปครับตัวเมียว่างอยู่สามตัว นะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับถามข้อมูล ได้นะครับยินดีครับ ให้เข้าโตสักกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นรายตัวให้ได้ชมกัน นะครับ อุบลราชธานีอากาศเริ่มหนาวขึ้นกลับมาอีกแล้วครับ โอ้ไม่ไหวเหมือนกันครับแบบนี้ นะครับเมื่อประมาณ ก่อนหน้านี้สักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ฝนตก นะครับฝนตกหนาวมากเลยครับทั้งฝนทั้งหนาว นะครับ พอมาวัน หลังจากฝนตกนะครับก็ เริ่มแดดทีนี้ครับเริ่มแดดตอนกลางวันนะเออ เริ่มแดด นะครับมีแดดมีอากาศร้อนบ้างนะครับก็พอดีอบอุ่นกับในช่วงฤดูหนาวครับ แต่มาวันนี้ วันนี้เมื่อวานนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับอากาศเริ่มหนาวอีกแล้ว นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่าน ผู้ติดตามของแดนดอกบัวทุกท่านนะครับก็ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับในช่วง อันนี้ก็รักษาสุขภาพและก็ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ นะครับก็วันนี้นะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทุกท่านที่ชอบเสี่ยงดวง อะไร หืม นี่ ผู้หรือเมียนี่ ตัวผู้ เขามาเล่นด้วย มาเล่นด้วย หืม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  ช่วงนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับมีภาระเพิ่มขึ้น นะครับต้องดูแลเด็กๆนะครับ อีกสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสี่สิบห้าวันนะครับก็จะเข้าสู่เมนู เข้าสู่โปรแกรม วัคซีน นะครับวัคซีน ก็ ช่วงนั้นก็จะได้วัคซีนและก็ดามหูต่อไปเลยนะครับเพราะว่า ถามว่าไม่ดามได้ไหมนะครับไม่ดามก็ได้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสุนัขไทยหลังอาน หูจะตั้งเองนะครับในช่วงอายุประมาณ สองถึงสี่ เดือน แต่ว่าการดามหูก็จะเป็นการช่วย ในการที่จะให้หูเขาตั้งและอยู่ทรงสวยงาม นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ท่านแล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็ไม่ดาม นะครับบางคนก็ไม่ดาม ก็คงไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ คงแค่เช็ดตัวนะครับ เพราะอากาศหนาวเย็น นะครับ หลังจากนี้ไปก็จะเช็ดตัวให้เขานะครับทำความสะอาดบ้างนะครับ อาจจะเลอะ การเล่นอาจจะเลอะ ในกรงมานะครับ ก็ต้องทำความสะอาดช่วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไม่มีแม่ที่จะมาดูแลในส่วนนี้นะครับ ก็คือการหย่านมก็คือหย่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ฝากความน่ารักไว้นะครับ ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ช่วงเช้าๆครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวครับ ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ